สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง บุคคลที่พญานาคอยู่ด้วยแล้วจะรวย หนึ่ง เป็นบุคคลที่มีความเชื่อศรัทธาต่อพญานาคด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่ใช่เป็นเพียงการท้าทายหากตั้งมั่นที่จะมีทรัพย์ขอให้ทรัพย์ควบคู่ไปกับการสร้างบุญเพียงท่านใช้จิตระลึกถึงพญานาคท่านจะเข้ามาปกปักรักษาในทันทีและร่วมประทานพรสร้างบุญร่วมกับผู้มีความศรัทธาบางคนเกิดอัศจรรย์ฝันเห็นงูฝันเห็นพญานาคบ่อยครั้งให้ท่านขอพรละลึกถึงและทำบุญท่านจะได้พรอันประเสริฐ สอง ต้องเป็นคนที่มีสัจจะในคำพูดวาจาปากเป็นนายกายเป็นบ่าวหากทำได้ถือสัจจะวาจาอย่างที่ตั้งมั่นไว้จะได้รับคุณมหาศาลจากพญานาคบารมีในกายเหลือล้นผู้คนจะยกย่องชะตาสูงขึ้นสามารถเป็นใหญ่เป็นโตได้ในอนาคตและสิ่งที่ขอพรไว้จะสำเร็จโดยพลัน สาม ต้องเป็นคนมีศีลคิดดีตั้งมั่นจิตตนอยู่ในบุญกุศลและคุณงามความดีไม่เอาเปรียบเบียดเบียนหรือคิดร้ายผู้อื่นเพราะพญานาคท่านคือเทพที่กำเนิดเพื่อสร้างบุญและอยู่กับคนที่มีจิตใจดี สี่ ผู้ที่ระลึกถึงท่านเสมอหากทำกิจการการค้าทำงานทุกอาชีพให้ระลึกถึงท่านขอพรเหมือนญาติผู้ใหญ่เหมือนพ่อแม่กล่าวให้ท่านช่วยเหลือขอสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จทีละอย่างเมื่อได้ตามที่หวังให้ทำบุญถวายท่านหรือปฏิบัติธรรมถวายพญานาคที่คุ้มครองความสำเร็จความมงคลในชีวิตจะบังเกิดมหาศาลอย่างที่ท่านคาดไม่ถึงและเป็นการเสริมบุญบารมีให้พญานาคที่คุ้มครองเราให้ท่านมีบุญเหลือล้นในการคุ้มครองและประทานพรขอพรให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีนักบุญสร้างบุญในพระพุทธศาสนาร่วมกัน ห้า ทุกการทำบุญให้ระลึกถึงองค์พญานาคมันสวดมนต์เสริมชะตาชีวิตของตนและปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละครั้งเป็นการเปิดความรุ่งเรืองตั้งแต่แก่นแท้ภายในจิตใจสร้างกุศลให้ชีวิตปรับดวงใหม่ให้เป็นเศรษฐีแล้วความสำเร็จรอบด้านจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างที่คาดไม่ถึงแน่นอน และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ